Hello ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สู่ช่อง MEME_CE อีกครั้งนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะมาฟาร์ม สวนผักเหมือนเดิมนะครับผมเพียงแต่ว่าวิธีการในคลิปนี้นะครับ เราจะฟาร์มโดยใช้ Memory นะครับผม นี่ก็มีการลงทุนแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยราคาณตอนที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ยตกอยู่ที่อันละประมาณ สองจุดหก สองจุดเจ็ด ดี วาย นะครับ ประมาณ ตีกลมๆก็เกือบสามนะ ก็ จริงๆผมซื้อไว้พอสมควรนะครับ ก็แต่ว่าที่จะทำให้ดูในคลิปเนี่ยจะเอาแค่สิบ map นะครับ เพื่อที่จะแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างว่า ในคลิปก่อนคลิปที่แล้วเนี่ยผมทำไปก็คือ อ ลงสวนผักแบบ ไม่ลงทุนอะไรเลยนะครับอ่ะ ซึ่งก็จะใช้ strategy ของ Atlas Passive เข้ามานะครับ แต่ว่าในคราวนี้เนี่ย Atlas Passive เราจะไม่ได้ใช้นะครับ ไม่มีผลนะ สำหรับเหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจคิดอะไรเยอะแยะนะครับ โอ้ปวดหัวนะ เราก็จะไปไล่ซื้อนะครับ ไล่ซื้อตัว einhar memory Sacred Grove มานะครับผม วิธีการนะครับผม อันดับแรกเลยเนี่ย เราอยู่ในบ้านใช่ไหมครับ เราดึง เอ็น พี ซี ไอน่าขึ้นมาก่อนเลยนะครับผม ที่คุณชอบเรียกกันว่าไอสัตว์นั่นแหละครับผม <laughs> อ่า ตัวนี้นะครับผม หล่อเท่ ทีนี้นะครับ เราก็เปิด แมปขึ้นมานะครับ เราก็เล็งเป้าหมายนะครับ เอาสักแมปนะ เราบอกว่าชอบวิ่งง่ายๆใช่ไหมก็สแตนอยู่นี้นะครับ เราก็จะเล็งที่เจ้าตัวนี้ครับ Arena นะ กดเข้าไปครับ ผมจะกดอย่างอื่นก็ได้นะ แล้วแต่เรานะ ถ้าเรารู้สึกว่าเออ Arena มัน ค่อนข้างงงนะฮะ เอ Cemetery ไหนเนี่ย ก็ ไปนานแหละดีละนะครับอ่า ก่อนที่เราจะทำอะไรนะครับ อย่าลืม นะครับ ใส่ Void Stone ให้ครบก่อน เพื่อให้มันเป็นแบบ tier สิบหก นะครับ เพราะว่าเมื่อ map tier ต่ำเนี่ย มันจะ drop Life Force น้อยนะครับผม มันจะไม่เหมือน Essence นะครับ Essence เนี่ย มันจะ drop ของมันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าถ้า map tier สิบหกเนี่ย Essence มันจะตึงใช่ไหมครับ อ่า แต่ทีนี้เราทำ สวนผักเนี่ยต้อง tier สิบหก นะครับผม อ่าแล้วก็กดไป ปึ๊บ ก็ <coughs> มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ กดที่ เอ็น พี ซี นะครับผมเลือก memory ปั๊บ มันจะได้แบบนี้นะครับ ทีนี้ เรานะครับพกไว้ติดตัวเลยนะครับอันนี้ของมันต้องมีนะครับผมอ่า อ่าทีนี้ครับเราก็ทำ map นะครับผมทำ quality ยี่สิบนะทำติดทองนะครับ ก็เน้น item quantity ให้มันได้สักแปดสิบนะครับแปดสิบ pack size ช่างมันนะครับเอาแพ็คเอาแปดสิบนะ ไม่ต้องหาทำ corrupt นะครับเพราะว่าถ้า mod มันเสียขึ้นมาเนี่ยก็ เราแก้ไม่ได้ครับนี่ครับ ทีนี้เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเราก็ดู mod นะครับว่าเล่นได้หรือเปล่า นี่ไม่มีอะไรก็เปิดเลยครับ ข้อเสียของวิธีนี้คืออย่างที่บอกนะครับ Atlas มันใช้ไม่ได้เนาะ เราก็จะไม่ได้รับจากพวกเสาบลาบลานะครับ วิธีเล่นนะครับผมอันนี้มันจะไวนะครับมันจะไว เราเข้าแมปนะครับ ปุ๊บ ก็ วิ่งหาเลยนะครับวิ่งหาว่ามีสวนผักหรือเปล่า ไม่ต้องสนใจมอนข้างทางครับเพราะว่าตีไปก็ไม่ได้อะไรนะ เจอปุ๊บนะครับเนี่ยเราเข้าไปเลยนะเปิดวาร์ปเลย ตีเสร็จกลับบ้านนะครับผมนี่บอกไว้ก่อน แล้วก็กดไปเรื่อยๆครับชิวๆไม่มีอะไรมาก นี้มันจะสบายกว่าการที่เราลงแมปธรรมดาเพราะว่า มันไม่มีมอดจาก เสามาทำให้ตัวเราอ่อนแอนะครับ พูดง่ายๆก็คือไม่มีมอดกดส้นตีนนั่นเองนะครับ เมื่อกี้ผมลืมดูหนึ่งอันได้ประมาณสี่แมปเนาะ ก็ผมจะทำให้ดูสิบ สิบแมปนะครับก็ประมาณสองอันกว่านะ ก็เดี๋ยวทำไปสามอันเลยนะครับประมาณสิบสองแมป อ่าอันนี้ก็คือจบหนึ่ง map นะครับ เราก็จะ วิ่งหา สวนผักนะครับ แล้วก็ตีเสร็จปุ๊บก็กลับบ้านเลยนะครับ เพราะว่า มันไม่ได้มี buff อะไรอื่นนะครับ โอเค ถ้างั้นก็ skip ไปที่ loot ของ สิบสอง map กันเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ เราจบ สิบสอง map แล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นผลประกอบการหลังจากที่จบ สิบสอง map หรือว่าจบ สาม อันนะครับ สาม memory ก็ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าคนที่เขาฟาร์ม memory เนี่ย เขาต้องการจะหาตัวนี้นะครับผม ก็คือ Sacred Blossom นะครับ ซึ่งจะเอาไว้เปิดเป็นตีบอสของ Harvest ที่ชื่อว่า Oshabi นะครับ ซึ่ง ตัว Oshabi ก็จะ drop เป็น Life Force สีขาวนะครับ ซึ่งผมไม่มีให้ดูตอนนี้อ่ะอ่ะ ก็มันก็จะตกประมาณอันละหนึ่ง ดี วาย นะนี่ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ดวงก็ใครที่จะจะทำนะครับ ผมแนะนำว่า ให้ทำขั้นต่ำสัก สักสิบนะครับสิบ Memory ขึ้นไปนะ ถึงจะ เริ่มเห็นกำไรชัดเจนครับ ก็ตอนนี้ผักเหลืองนะครับผม เรามาดูราคาผักกับผลประกอบการที่ได้นะครับ เราได้ ผักเหลือง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แล้วก็ ผักฟ้า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แล้วก็ผัก แดง หมื่นห้าพัน นะครับ นี้เรามาดูราคาใน เค เอฟ ที ตอนนี้นะครับผม ก็เขาจะขายกันอยู่ที่ อ่านี้เริ่มขึ้นราคากันอีกแล้วนะครับผมผักเหลือง ห้าหมื่น ขึ้นไป ยี่สิบสาม ดี วาย นะครับ ปกติจะอยู่แถวๆที่หนึ่งอ่า ยี่สิบ นะครับผม ก็ถ้าเราเอาไป หารกันดูนะครับผม อ่า Sacred Blossom หนึ่ง บวกกับผักแดง สาม ดี วาย บวกผักฟ้า สอง แล้วก็ อ่าผักผักเหลืองในความจริงแล้ว สิบ เค เนี่ยมันได้ สี่ นะครับ ก็ อ่า นี้น่าจะไม่มีผิดพลาดละว่าประมาณสัก สองพันห้าร้อย ต่อหนึ่ง สรุปเราได้มาก็ หกบวกสี่ สิบ ดี วาย พอดีนะครับผม ก็กำไรขึ้นมาแค่ สอง ดี วาย นะ แต่ว่าอันนี้ก็แค่ Life Force อ่า ไม่ใช่ อันนี้ก็แค่ Memory สาม อันนะครับ สิบสอง แมตช์นั่นเองนะครับ ถ้าเราทำเยอะก็ได้เยอะนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ